เอ้ยวันดับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับจากผมคนดีคนเดิมเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าสารพันปัญหาวุ่นวายของยัยแวมไพร์ขี้จุเอาละครับจะเป็นยังไงก็ไปเริ่มกันเลย เริ่มเรื่องมานะทุกคนก็จะเห็นน้อง maid เนี่ยได้มาบอกนางเอกว่าวันนี้เนี่ยมีประชุมนะครับ น้อง maid ของเราเนี่ยก็เลยมาบอกน้องนางเอกนะว่าให้ไปแต่งตัวซะ แต่สุดท้ายเนี่ยน้อง maid ของเราครับก็ได้มาแต่งตัวให้น้องนางเอกเหมือนเดิมเพราะว่าน้องนางเอกของเราเนี่ยไม่อยากไปประชุมเลย ตัดภาพมาที่ภายในห้องประชุมนะครับสมาชิกในการประชุมเนี่ยก็ประกอบด้วย3หน่อนี้นะครับก็คือ3หัวหน้าหน่วยนั่นเองและ3คนนี้เนี่ยก็มีแต่คนเพี้ยนๆนะโดยเฉพาะไอ้หัวแดงเนี่ยเป็นคนที่คลั่งนางเอกมากเลยนะครับส่วนไอ้หมาป่าเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่ปกติที่สุดใน3หัวหน้าหน่วยนะครับส่วนคนสุดท้ายเนี่ยก็คือไอ้แว่นนี้นะครับหรือว่าไอ้แรปเปอร์นะดูเหมือนว่ามันเนี่ยไม่ต่างอะไรจากไอ้หัวแดงเลยนะก็คือเพี้ยนเหมือนกันนะแล้วมันก็บ้าจริงนะครับก็คือมาท้านางเอกของเราเนี่ยดวล rap battle เฉยเลยแล้วนางเอกของเราเนี่ยก็บ้าจี้ทำตามนะก็คือรับคำท้านะครับ นะครับและนี่ก็คือปฐมบทของเรื่องสารพันปัญหาวุ่นวายของยัยแวมไพร์ขี้จุตอนที่2และหลังจากที่จบประชุมเรื่องปัญญาอ่อนเสร็จแล้วนะทุกคนก็จะเห็น2คนนี้เนี่ยก็คือไอ้หัวแดงกับไอ้หมาป่านะมาคุยเรื่องว่ามีการสังหารหมู่300คนนะและ2คนนี้เนี่ยก็คิดว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นนางเอกหรือเปล่านะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยน้องเมย์ของเรานะครับเคยบอกไปว่าน้องนางเอกของเราเนี่ยเคยใช้นิ้วก้อยฆ่าคนถึง300คนเลย และในระหว่างที่2คนนี้เนี่ยกำลังเดินไปด้วยคุยไปด้วยเรื่องคดีนะ2คนนี้เนี่ยก็เลยได้เห็นผู้หญิงปริศนาคนนึงนะ แล้วผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็มาเพื่อที่จะฆ่าจักรพรรดินะแต่ว่าไม่สามารถเข้าไปได้นะเพราะว่าข้างนอกเนี่ยมีม่านพลังอยู่นั่นเองทันใดนั้นเองเนี่ยหัวแดงนะมันก็ได้ปล่อย skill เวทใส่ผู้หญิงปริศนาคนนั้นนะแต่ถ้าว่าผู้หญิงปริศนาคนนั้นเนี่ยก็หลบได้เพราะว่าสวน skill กลับด้วยนะ แน่นอนว่าพี่หมาป่าของเราเนี่ยก็ไม่อยู่เฉยนะได้พุ่งตามผู้หญิงคนนั้นไปแล้วก็ฟันลงแต่ถ้าว่าผู้หญิงคนนั้นก็หลบได้ทันทีนะ และผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็บินขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับแล้วก็บอกกับสองนั้นไปว่าแค่นี้เนี่ยสำหรับข้อมูลในการต่อสู้ก็เพียงพอแล้วเราภาพก็ตามมาที่ในเช้าของวันรุ่งขึ้นนะในห้องนางเอกนั่นเองแล้วน้องเมย์ของเราเนี่ยก็เลยมาบอกกับนางเอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยเธอจะพานางเอกไปหาสัตว์เลี้ยงนะหรือด้วยความที่ว่าน้องนางเอกของเราเนี่ยอยากมีสัตว์เลี้ยงมากเลยนะเลยทำให้น้องดูเหมือนจะตื่นเต้นนะครับ แล้วพ่อก็ตามมาที่ร้านขายสัตว์อสูรนะครับ แล้วน้องนางเอกที่เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยน้องก็เห็นสัตว์อสูรมากมายนะทำให้น้องเนี่ยดูเหมือนจะตื่นเต้นที่สุดเลยนะครับแล้วน้องเนี่ยก็เลยได้ไปสะดุดตากับสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งนะเพราะว่าสัตว์อสูรตัวนี้เนี่ยสวยงามมากเลยนะแต่คนขายเนี่ยก็เลยบอกกับนางเอกไปว่าสัตว์อสูรตัวนั้นเนี่ยคือมังกรนะแล้วก็ไม่ค่อยถูกกับคนเท่าไหร่แต่มันคงจะไม่ใช่สำหรับนางเอกของเรานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยน้องนางเอกของเราก็ได้ขึ้นไปขี่มังกรที่เพิ่งได้มานะ แล้วพอก็ตามมาที่ไอ้หัวเหลืองคนนี้นะมันก็คือไอ้คนที่โดนนางเอกของเราเนี่ยปิดประตูหนีบคอมันหักนะครับ มันเนี่ยก็เลยมองขึ้นไปบนฟ้านะครับก็ได้เห็นนางเอกของเราเนี่ยกำลังขี่สัตว์อสูรมานะ แล้วครั้งนี้เนี่ยก็เป็นครั้งที่2นะที่นางเอกของเราเนี่ยทำร้ายร่างกายมันอีกครั้งนะครับ แล้วน้องนางเอกของเราเนี่ยก็โดนม้าดีดออกมานะครับแต่ทว่าน้องเมดของเราเนี่ยก็มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับมารับน้องนางเอกของเราทันเฉยเลย และสภาพของน้องนางเอกของเราเนี่ยดูท่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะและหัวแดงเนี่ยก็ได้มาทักทายนางนะ แล้วไอ้หัวแดงของเราเนี่ยก็เลยได้ชวนนางเอกมาซ้อมด้วยนะครับ แต่ว่าไอ้หัวเหลืองเนี่ยก็ดันอึดนะครับมันยังไม่ตายนะมันจึงทำให้นางเอกของเราเนี่ยตกใจนะครับ และทันใดนั้นเองเนี่ยน้องเมดของเราก็ได้ผลักนางเอกไปนะฮะมันจึงทำให้ไอ้หัวเหลืองคนนี้เนี่ยสะดุดขานางเอกแล้วก็ล้มหัวทิ่มเลยนะครับ แต่มันยังไม่จบแค่นี้นะครับจังหวะที่นางเอกของเราเนี่ยกำลังหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่นั่นเองนะไอ้นี่เนี่ยมันกำลังคานพอดีนะครับทำให้ดวงตาของมันเนี่ยโดนนางเอกจิ้มไปเต็มเลย น้องนางเอกที่เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยน้องก็ได้เบ่งใส่เลยนะครับ มันจึงทำให้ไอ้ขี้เหลืองคนนี้นะครับมันไม่ยอมนะมันก็เลยท้านางเอกดวลไปเลยแล้วพักกันต่อมาที่ในโคลอสเซียมนะครับศึกระหว่างนางเอกของเรากับไอ้หัวเหลืองนะ และแน่นอนว่าน้องนางเอกของเราเนี่ยก็มีเหลี่ยมนะนั่นก็คือเอาหูฟังเนี่ยคุยกับน้องเมดระยะไกลนะครับ แล้วแน่นอนว่าน้องเมดของเราเนี่ยมีแผนให้นางเอกแน่นอนนะครับ เราแผนของน้องเมดของเราเนี่ยก็คือการวางพิษในอาหารของไอ้นี่นะครับไอ้เหลืองคนนี้เนี่ยก็จะเหลือแล้วครับก็ล้มฟุบทันทีเลย แต่ว่ามันก็ไม่ยอมนะมันก็เลยลุกขึ้นมาเพื่อสู้ต่อนะครับแต่ถ้าว่าน้องเมดของเราเนี่ยก็เลยบอกกับนางเอกไปว่ามีอีกแผนอยู่นะนั่นก็คือขุดหลุมนั่นเองนะครับแต่ถ้าว่าไอ้แวมไพร์ตัวนี้เนี่ยมันก็ดันไม่ตายนะเพราะว่ามันกินอะไรมาก็ไม่รู้นะครับทำให้มันดีขนาดนี้น้องเมดของเราเนี่ยก็มีอีกแผนนะครับนั่นก็คือการขุดหลุมฝังระเบิดนั่นเองนะแล้วมันจะเหลืออะไรล่ะครับโดนระเบิดเต็มๆนะทำให้ครั้งนี้เนี่ยนางเอกของเราได้รับชัยชนะไปเป็นที่เรียบร้อยนะพอน้องนางเอกของเราเห็นไอ้เหี้ยนี่ล้มแล้วนะครับน้องก็ได้ไปซ้ำเติมโดยการเหยียบหัวทันทีนะแล้วน้องก็ได้ประกาศชัยชนะนะครับว่าครั้งนี้เนี่ยเธอเป็นคนชนะ แล้วภาพก็ตัดมาที่หลังชัยชนะของน้องนางเอกของเรานะครับน้องก็ได้มานอนแช่น้ำนะ แล้วน้องนางเอกของเราเนี่ย ก็เลยได้จับมือน้องเมดขึ้นมานะแล้วก็ถามว่ามือไปโดนอะไรมานะครับด้านไปหมดเลย แล้วน้องเมดของเราเนี่ยก็เลยได้ถามนางเอกไปว่าจำได้ไหมว่าเธอเนี่ยเป็นคนขุดกับดักนะและนั่นคือสาเหตุที่ทำให้น้องมือด้านนะครับ ที่จริงตอนนี้เนี่ยบทมันยาวกว่านี้นะครับแต่ถ้าว่าผมขออนุญาตไม่สปอยแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีแต่ฉากแบบไม่ดีนะ แล้วพอก็ตัดมาที่ร้านบาร์แห่งหนึ่งนะครับทุกคนก็เห็นไอ้ขี้เหลืองอีกแล้วนะครับมันยังไม่ตายอีกนะแล้วในระหว่างนั้นเองเนี่ยนะครับ ก็ได้มีผู้หญิงปริศนาคนเดิมนะครับผู้หญิงเขาเสนอให้มันนะ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็เลยได้ถามว่าแค้นมากใช่ไหมนะครับ แล้วภาพก็ตัดมาที่ภายในการเลี้ยงนะครับซึ่งคนจัดเนี่ยก็คือจักรพรรดิของเรานั่นเองนะ แล้วระหว่างนั้นเองเนี่ยจักรพรรดิก็ได้เข้ามาหาน้องนางเอกนะครับเพื่อที่ชวนน้องนางเอกเนี่ยไปเดินเล่นสักหน่อยนะ และในตอนที่เดินอยู่นะครับจักรพรรดิก็ได้ถามนางเอกว่าสนใจจะดื่มเลือดแบบ 100% หรือเปล่าและด้วยความที่ว่าน้องนางเอกของเราเนี่ยไม่สามารถดื่มเลือดได้นะน้องก็ได้ปฏิเสธไปนะครับ แล้วจักรพรรดิเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าก็ดีใจนะครับที่นางเอกเนี่ยออกมาจากตรงนั้นได้นะและก่อนที่น้องนางเอกเนี่ยจะมาเป็นอัศวินสีชาตินะครับทุกคนก็น่าจะรู้นะว่าน้องเนี่ยติดอยู่แต่บ้านมา3 ปีแล้วนะครับ ยังไงก็ตามแต่นะจักรพรรดิเนี่ยก็บอกว่าการเลี้ยงครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นมาเพราะนางเอกเลยนะครับ หลังจากที่จักรพรรดิเดินหนีไปนะครับก็ได้มีหญิงสาวปริศนาเนี่ยมาหานางเอกนะครับเพื่อที่จะชวนนางเอกของเราเนี่ยออกไปคุยด้วยข้างนอกนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับเรื่องสารพันปัญหาวุ่นวายของยัยแวมไพร์ขี้จุ๊ตอนที่2สำหรับตอนนี้เนี่ยเป็นตอนที่รู้สึกว่ามันสั้นแปลกๆนะครับแต่ถ้าว่ามันก็แฝงไปด้วยความรักของนางเอกนั่นเอง สำหรับใครที่อยากพูดคุยอะไรนะครับก็สามารถพิมพ์ได้ในคอมเมนต์เลยนั่นเองนะสำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ครับผม